ปริศนาเบอร์มิวด้า ปริศนาเบอร์มิวด้า หรือที่รู้จักกันในชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า Bermuda Triangle เป็นพื้นที่ลึกลับในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ซึ่งมีพิกัดคร่าวๆ อยู่ระหว่างรัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา เบอร์มิวดา และเปอร์โตริโก โดยพื้นที่นี้มีชื่อเสียงไปทั่วโลก จากเหตุการณ์เรือและเครื่องบินหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยจำนวนมาก เรื่องเล่าที่โด่งดังเกี่ยวกับปริศนาเบอร์มิวด้า เที่ยวบิน สิบเก้า ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เครื่องบินฝึกของกองทัพเรือสหรัฐ หายไปพร้อมลูกเรือ สิบสี่ นายระหว่างการฝึกบิน จากนั้นเครื่องบินช่วยเหลือที่ถูกส่งไปค้นหาก็หายไปเช่นกัน เรือ Mary Celeste แม้ไม่ได้หายไปในสามเหลี่ยมโดยตรง แต่ก็ถูกโยงเข้ากับปริศนาเรื่องเรือร้างที่พบกลางทะเล โดยไม่มีลูกเรืออยู่เลย เรือ เอส เอส โคดแพ็กซี เรือบรรทุกสินค้าหายตัวไปในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ก่อนจะถูกพบในปี สองพันยี่สิบ โดยระบุว่าเรือประสบอุบัติเหตุจากพายุ ทฤษฎีที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเช่น กระแสน้ำเกาสตรีม ที่ไหลแรงทำให้วัตถุที่ลอยในทะเลเคลื่อนไปไกล และหาไม่เจอ ก๊าซมีเทนใต้ทะเล ที่อาจพ่นขึ้นมาทำให้เรือจมโดยฉับพลัน ความผิดพลาดของมนุษย์ เช่นการนำทางผิดหรือสภาพอากาศแปรปรวน หรือแม่เหล็กโลกผิดปกติที่ทำให้เข็มทิศคลาดเคลื่อน ทฤษฎีเหนือธรรมชาติ เช่นเอเลี่ยน พลังงานลึกลับหรือมิติที่สี่ แนวคิดนี้มักพบในหนังสือหรือภาพยนตร์แนวไซไฟ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป